อีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งที่ผมอยากพาคุณผู้ชมไปร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยชมรมธาลัสซีเมียนะครับและชมรมยุวกาชาดแห่งประเทศไทยได้นำผู้ป่วยที่เป็นโรคธาลัสซีเมีย
ใช่ค่ะ
เพื่อให้กำลังใจและไปทัศนศึกษาวันนี้พวกเขาทั้งหมดจะเดินทางไปที่เรือรบหลวงจักรีและนฤเบศรที่สัตหีบ
ใช่ค่ะ
เราให้ผู้ประกาศสนามของเราครับคุณชาฮับพาไปพร้อมกับคุณผู้ชมเพื่อจะมีโอกาสได้ไปร่วมให้กำลังใจผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมียครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมชาฮับจาก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมง Reality Casting นะครับวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่ฮับได้เข้าร่วมโครงการของฝ่ายส่งเสริมอาสายุวกาชาดสำนักงานยุวกาชาดครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เรือรบหลวงจักรีนฤเบศรครับผมตามฮับมาดูเลยดีกว่าว่าเหล่าอาสาเตรียมกิจกรรมอะไรดีๆไว้ให้น้องๆบ้างครับตามมาเลย
ฝ่ายส่งเสริมอาสายุวกาชาด สำนักยุวกาชาด จัดกิจกรรมพาน้องเพลินเดินชมหาดขึ้น เพื่อรวมพลังให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีจิตอาสา ที่สมัครเข้ามาเป็นอาสายุวกาชาดให้กับสภากาชาดไทย ได้บำเพ็ญประโยชน์ให้กับผู้สูงอายุ รวมทั้งเด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเด็กผู้ป่วยธาลัสซีเมีย
โอเคนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมก็ได้ลองทำกิจกรรมกับน้องๆไปแล้วนะครับอยากรู้จังเลยว่าคือกิจกรรมอะไรครับพี่หน่อย
ต้นแบบเนี่ยมาจากการออกกำลังกายของผู้สูงอายุตามแบบของสภากาชาดไทยค่ะ
ครับผม
แล้วเราก็มาดัดแปลงให้กับเด็กๆออกกำลังกายค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
อ๋อก็อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมนะคะ ก็คือว่าน้องๆทาลัสซีเมียเองเนี่ยเขาก็เหมือนเด็กปกติทั่วๆไปนะคะ น้องเขาเองก็ต้องการรับได้รับต้องการโอกาสที่จะออกมาสู่สังคมออกมาทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นๆนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าท่านไหนเนี่ยมีกิจกรรมหรือว่ามีจิตอาสาก็อยากให้เข้ามาดูแลน้องๆตรงส่วนนี้ด้วยค่ะ
เรามาพูดถึงจุดเริ่มต้นของโครงการน้องพาเพลินเดินชมหาดกันดีกว่าใช่ไหมครับว่าเป็นยังไง
สำหรับโครงการพาน้องเพลินเดินชมหาดนี้นะครับก็เกิดขึ้นจากนโยบายจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานยุวกาชาดท่านอาจารย์สุนันทาสอนอนุสินนะครับที่จะฝึกอบรมน้องๆเยาวชนนะครับให้เป็นคนดีเก่งรอบรู้สุขภาพดีแล้วก็พึ่งพาได้นะครับในด้านปฐมพยาบาลการดูแลผู้สูงอายุและก็การบำเพ็ญประโยชน์โดยการมีจิตอาสานะครับ
เด็กชมรมธาลัสซีเมียค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบหก คนด้วยกันนะคะ แล้วก็มีผู้ปกครองด้วย มาตามความฝันของน้องๆ ที่ว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กป่วยที่เรื้อรังนะคะ ไม่สามารถที่มาเดินเหมือนเด็กๆ หรือว่าทำกิจกรรมแบบน้องๆ คนปกติได้
ค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็น้องๆสนุกสนานพร้อมกับได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ในกรณีแขนหักนะคะ น้องๆก็มีความหวังมีกำลังใจที่อยากจะใช้ชีวิตต่อไปเนี่ยระยะยาวนะคะ เราก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้กับเจอกับโลกภายนอกแล้วก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ สนับสนุนกิจกรรมของน้องๆผู้ป่วย ชมรมธาลัสซีเมียนะคะ ตลอดไปอะค่ะ